พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณเฮดี เอฟตา ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าทรงทำได้ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อหนึ่ง ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง คุณเฮดี เอฟตา เป็นพยานว่า
สามีของดิฉันเสียชีวิตกระทันหันเมื่อห้าปีที่แล้ว เขาอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นพ่อของลูกสาวสามคน และเป็นเสาหลักของครอบครัว ตอนนี้เมื่อดิฉันนึกย้อนกลับไปคิดถึงวันที่มืดมนนั้น ดิฉันรับรู้ว่าดิฉันอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้ามาโดยตลอด ดิฉันอธิษฐานเผื่อหัวใจที่แตกสลายของตัวเอง และพระเจ้าทรงปลอบประโลม ดิฉันทูลขอการทรงนำ และพระเจ้าทรงนำให้ดิฉันได้ทำงานที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองและลูกได้ ทำให้ชีวิตมีเป้าหมาย ดิฉันอธิษฐานเผื่อลูกสาวทั้งสามคน และพระเจ้าทรงนำชีวิตของพวกเขา ดิฉันอธิษฐานทูลขอการช่วยเหลือในการขายบ้านของครอบครัวสองหลัง และพระเจ้าทรงช่วยให้ดิฉันขายบ้านได้ และนำดิฉันย้ายไปอยู่ที่ใหม่ที่สะดวกกว่า ดิฉันยังคงอธิษฐานแสวงหาการทรงนำ และพระองค์ทรงนำให้ดิฉันรู้จักผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิต และได้เป็นคู่หมั้นของดิฉันในเวลาต่อมา ดิฉันไม่จำเป็นต้องสงสัยหรือกลัวอุปสรรคใหม่ใดๆ ดิฉันได้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่าว่าพระเจ้าทรงควบคุมอยู่ มันง่ายที่จะกลับไปกังวลเมื่อหนทางต่อไปไม่ชัดเจน แต่ดิฉันรู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยในทุกย่างก้าว เมื่อดิฉันเริ่มหงุดหงิด ดิฉันเตือนตัวเองถึงสิ่งที่เคยผ่านมา และหายใจเข้าลึกๆ พระเจ้าทรงทำได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าไม่จำเป็นต้องห่วงกังวล เพราะข้าพเจ้าอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อคนที่คู่สมรสเสียชีวิต ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาบนสวรรค์ แม้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะยังไม่ได้รับคำตอบที่แสวงหา ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจดจำพระสัญญาของพระองค์ ที่จะไม่ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ